นี่
เรากินตรงนี้ใช่ไหมคะ
ยอดดิ
อ๋อ คือเรากินยอดของต้นมะคึกนะคะ
สวัสดีเพื่อนช่างทุกๆคนนะครับ
คือหน้าตาเหมือนใบจามจุรีเลยเนาะ
วันนี้ผมจะมารีวิว
ใช่ใช่คล้ายๆกัน
คือต้นตะคึกที่คุณลุงอินสอยลงมาให้นะคะ
เมมบอร์ดของ
ต้นนี้คือสูงมากนี่หน้าลุงเอาไม้มาด้วยเนาะ
ทีวี
ก็
แล้วไม้นี่คือยาวมากนะคะ
ยี่ห้อนี้ครับ
ยาวเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวไม่ถูก
Panasonic
อันนี้คือรู้อยู่แล้วว่าเขาจะออกหน้านี้ใช่ไหมคะ
32 นิ้วนะครับ
รู้เก็บประจำหน้านี้เราเก็บทุกปี
รุ่น
อ๋อ คือถ้าเป็นหน้าแล้งนี่คือตะคึกได้แน่ๆแต่ว่าต้อง
TH32A400T นะครับ
ได้
ก็เอาไม้สอยมาด้วย คือถ้ามองไปรอบๆแบบป่าตรงเนี้ย
รุ่นของเขา
ข้างๆออกแนวแห้งๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าต้นตะคึกเนี่ยคือเขียวหมดเลยเนาะ
เออเป็นหน้าใบไม้ผาย
อ๋อหน้านี้เป็นหน้าที่ใบไม้ร่วง
ผมได้รื้อดูตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วล่ะครับ
ใบไม้ร่วงแต่สามเดือนใบ
ค่ะ
ถ้าพอพ่นลงมันจะเขียว
ปรากฏว่า
อ๋อ คือถ้าเป็นหน้าฝนตรงนี้ก็เขียวทุกครั้งเลย
จิ้งจกเข้าไปนะครับสองตัวนี่มันจะเข้าตรงนี้รูนี้
แต่คือที่แก่แล้ว พ่น
เข้ารูนี้
ลงมาเนี่ย
เข้าไปนอนตาย
แก่
ถ้าเป็นหน้าฝนตะคึกก็จะแก่
อยู่ในเมนบอร์ด
แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งแบบนี้เขาจะออกใบใหม่
เป็นบอร์ด
ออก
เรา
วันนะครับ
ใบใหม่
ก็เลยเก็บยอดเขามากินได้ใช่ไหมคะก็คืออย่างตะคึกนี่มีให้กินปีละครั้งไหมคะ
เก็บยอดมากินได้ นี่แหละครับ
ก็คือแล้งๆอย่างนี้ได้เลย
แรกใช่
โอเค มาเดี๋ยวเราเด็ดกันต่อ อันนี้คือกินได้ทั้งกิ่งเลยไหมคะที่ตัดมา
ผมได้ทำการ
ได้
ซ่อมแล้วนะครับ
เดี๋ยว
อ่อนมาก
ดูกิ่งใหม่เอากิ่งใหม่เอากิ่งใหม่หน่อยเอากิ่งใหม่หน่อยกิ่งใหม่หน่อย
ตายอยู่ตรงนี้นะ ปิ้นตรงนี้เนี่ยขาดด้วยนะครับปิ้นตรงนี้ขาดเลย
สูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ
ปิ้นตรงนี้ขาดเลย มันจะนอนตายตรงนี้สองตัวนะครับ เป็นทางไฟด้วยตรง อยู่ตรงกับไดโอด ตัวนี้นะครับไดโอดแบบปิด <coughs> ตรง IC เอ้ยไม่ใช่คอนเดนเซอร์ ตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าค่ามันเท่าไหร่นะ ที่แน่ๆ450 โวลต์นะครับ450 โวลต์นะ ตรงนี้นะครับ เข้ามานอนตายอยู่ตรงนี้เลย ผมได้ทำการล้างปิ้นแล้วก็ขูดทำความสะอาดด้วยนะครับ ทำความสะอาด ไม่ให้มันชนกันอีกไม่ให้ คราบ ของจิ้งจกนะครับ เอาทินเนอร์ล้างทำความสะอาดตรงนี้นะครับแต่ผมยังไม่ได้ลองนะ ยังไม่ลองว่าปิ้นว่า บอร์ดวันบอร์ดนี่มันใช้ได้หรือเปล่านะแต่ที่แน่ๆปิ้นตรงนี้มันขาดนะครับผมก็ได้ทำการ ซ่อมแซมแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เฟสตัวนี้ไม่เสียนะครับเฟสตัวนี้ไม่เสียแต่ไม่รู้ว่าตัวเล็กๆพวกนี้มันจะเสียหรือเปล่านะผมยังไม่ได้ลองนะครับยังไม่ได้ประกอบเข้าเครื่อง นี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบเข้าเครื่องดูนะครับว่า บอร์ดตัวนี้มันเสียไหมถ้ามันเสียผมก็จะได้สั่งซื้อที่ร้านเขานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ถอดน็อตก่อน เพราะเมื่อวานผมใส่น็อตเอาไว้สองตัว ใส่น็อตเอาไว้สองตัวนี่ตัวหนึ่งด้านโน้นตัวหนึ่งนะครับใส่น็อตเอาไว้สองตัว ถอดน็อตออกก่อน ตรงไหนอีกตัว ตรงนี้นะครับตรงนี้อีกตัว ผมได้ใส่น็อตเอาไว้เมื่อวานเนี้ย เมื่อวานแค่รื้อเฉยนะครับ ไม่ได้ทำ นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆมันจะนอนตายตรงนี้เลยเห็นเป็นรอยดำไหม รอยดำ รอยดำอยู่ตรงนี้เนี่ย รอยดำนอนตายตรงนี้เลย นะครับ บอร์ดมันก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ในลักษณะนี้ ในลักษณะนี้นะครับ บอร์ดของมันก็อยู่ในลักษณะนี้ เดี๋ยวผมจะทำการ เอาน็อตออกประกอบก่อน <coughs> ถ้าทรานซิสเตอร์ตัวพวก IC ตัวเล็กๆไม่เสียก็น่าจะ ไม่เป็นไรนะครับ เครื่องน่าจะใช้งานได้ <coughs> ใช้งานไม่ได้ผมก็ต้องสั่งซื้อแล้วครับ ยึดน็อตไปก่อน ดูสิว่ามันจะติดไหม ผมได้ทำการ ล้างปิ้นล้าง ทุกอย่างออกแล้วนะครับ ใส่สายแพรจอเข้าไปก่อน แล้วก็ใส่ จุด เสียบลำโพง แล้วก็ไฟบอกสถานะ แค่นี้นะครับ แล้วก็ใส่ไฟที่ไปเลี้ยงหลอดแบ็คไลท์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันใช้ได้ถ้าใช้ไม่ได้ก็ต้องสั่งซื้อที่กรุงเทพ ดูว่าสายไฟมันไป ไม่จำด้วยว่าสายไฟไปไหนโอ้ ไม่ได้ สายไฟแบบนี้นะครับ ไฟลุกเลย เอาสายใหม่ สายไฟ แค่ลองดูนะครับ แค่ลองดูเฉยๆ โอเคครับเดี๋ยวเราแค่ลองดูนะครับ ลองดูเฉยๆ เดี๋ยวใช้มิเตอร์วัดดูก่อน มิเตอร์วัดโอห์มนี่นะครับว่าสายมันชนกันหรือเปล่า ดูหน้ามิเตอร์นะครับ ไม่ชนกันนะ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่นะครับ โอเคเราจะลองดูกันนะครับ ว่าไฟ standby มันจะขึ้นหรือเปล่า นี่ไงสายมันอยู่ในถุงโอ้ ได้ เก็บสายไว้ในถุงไว้ไปหาที่อื่นเฉยเลย น็อตก็อยู่ข้างในนี่นะครับ ลองดูนะครับว่ามันจะช็อตเปี้ยๆๆป่ะ ไฟแดงขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆ ไฟแดงขึ้นแล้วไฟ standby กดปุ่ม power ทำงานไหม แสงออกปะ แสงออกแล้วนะครับ HDMI เห็นไหม HDMI นี่นะครับ HDMI 1 แต่ผมไม่มีสายรองนะ แต่ก็แสดงว่าเครื่องผ่านแล้วนะครับเครื่องใช้ได้ นี่ เครื่องใช้ได้ ทีนี้เราก็ประกอบเลยครับ รูนี้นะ รูนี้จิ้งจกเข้าเนี่ย รูนี้จิ้งจกเข้า เดี๋ยวผมจะทำการปิด อุดรูมัน <coughs> เอาไปเทป ปิดไว้นะครับ ดูเจ้าปัญหา จิ้งจกมันชอบเข้า ปิดเลย ประกอบฝา เอาไป ลงล็อกพอดีเปี้ย ทีนี้เราก็ทำการยึดน็อตเลยนะครับ ยึดน็อตเลย นี่ก็ น็อตมันจะอยู่ข้างในนี้นะครับผมใส่ไว้ในถุง แล้วผมจะไปหาสายเสียบ ช่อง HDMI มาลองเครื่องนะครับว่าภาพมันออกสวยไหม แต่ที่แน่ๆจอไม่แตก <coughs> 1 2 ใช่ ของ Panasonic นะครับเครื่องตัวนี้32 นิ้ว Panasonic นี่เราก็จะมาใส่ขามันนะครับขาตั้ง ครับขา ยึดน็อตขา โอเคครับ เสียบสายของเขาไว้รอเลย จับมันตั้งขึ้น เราก็มาลอง เสียบปลั๊กไฟอีกทีนึงนะ ไฟ standby ขึ้นไหม ไฟขึ้นนะครับ ไฟขึ้นนี่ช่อง HDMI ครับ ช่อง HDMI ขึ้นเลยนะนี่ HDMI 1จอน่าจะใช้ได้นะครับผมไม่มีสายลองเดี๋ยวผม ไปหาสายมา สายช่อง HDMI มาลองก่อนนะครับ ว่าเครื่องมันใช้งานได้ไหม โอเคนะครับ ท้ายสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณเพื่อนช่างทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม คลิปวิดีโอของผมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ท้ายนี้ก็คงจะลาเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะ ถ่ายทำลงให้ เพื่อนช่างทุกคนได้รับชมกันนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ